ในคลิปนี้ผมจะขยายพันธุ์เมล็ดทับทิมอินเดีย วันนี้ผมเลือกใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ด ซึ่งเป็นวิธีการที่สามารถทำได้ง่าย ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมาย และสามารถขยายพันธุ์ได้มากตามที่เราต้องการได้ วิธีการขยายพันธุ์จากเมล็ด มันมีโอกาสงอกประมาณ 80% แต่มันก็มีข้อด้อยอยู่นิดนึงว่ามันมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์ได้บ้าง ผมเลือกใช้วิธีนี้เพราะว่า จำนวนที่ผมต้องการที่จะเอาไปปลูกเนี่ยต้องการเยอะ ก็เลยทำวิธีการขยายพันธุ์เพื่อจะให้เพื่อนๆดูด้วย เราเริ่มต้นจากการเลือกเมล็ดตามจำนวนที่เราต้องการ ผมต้องการประมาณ 10 ต้น ผมก็เลยใช้เมล็ดประมาณสัก 20 เมล็ด หลังจากนั้นเราเอาเมล็ดเนี่ยมาใส่กระดาษทิชชู่ เพื่อทำการบีบ นะบีบเพื่อจะเอาน้ำและเนื้อเยื่อของเมล็ดออก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราทำยังไง เราก็พับ แล้วก็ทำการบีบเห็นไหมครับ การบีบเนี่ยเห็นไหมครับว่า น้ำก็จะออกเปียก กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เป็นการซับน้ำจากเมล็ดทับทิมด้วย เราจะทำอย่างนี้ประมาณสัก3ครั้ง ครั้งแรกเห็นไหมครับว่าเราจะได้เมล็ดที่ไม่ค่อยมีเนื้อเยื่อละ เราก็ทำซ้ำอีก นะครั้งที่2นี่ครับครั้งแรก น้ำก็จะออกมาเปียก ฉ่ำกระดาษทิชชู่เลย เราก็ทำการบี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่า เมล็ดจะ มีความเปียกน้อยลงละเกือบหมดละเนื้อเยื่อเกือบหมดละ เราได้ครั้งที่2แล้วก็มาทำครั้งที่3ครับนี่ครั้งที่2นะครับเราก็ทำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3เห็นไหมครับพอครั้งที่3เนี่ย เมล็ดจะมีความแห้งมากขึ้น เราทำอย่างนี้นะพอครั้งที่3เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาภาชนะมาใส่ เราจะต้องตากเมล็ดในนี้ทิ้งไว้ประมาณ2คืนเพื่อให้แห้ง เราใช้วิธีการตากลมนะครับอย่าเอาไปตากแดด เราจะตาก2คืนเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราตาก2คืนแล้ว เมล็ดจะมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วเราจะเอาไปทำอะไรกันต่อ ตอนนี้ เราตาก เมล็ดทับทิมไว้ครบ2วัน เราจะเอาเมล็ดทับทิม เพาะลงใน ไข่ วันนี้ผมเลือกไข่เป็นภาชนะ เหตุผลเพราะว่าถ้าเราเอาเปลือกไข่เนี่ย นะเอาเพาะเนี่ยแล้วเมล็ดทับทิมเริ่มเจริญเติบโต ประมาณสัก7ใบ8ใบ เราก็สามารถหยิบไข่เนี่ยเอาไปใส่ถุงเพาะชำต่อได้เลย ไม่ต้องกระเทาะเปลือกไข่ออก เพราะเปลือกไข่ก็จะกลายเป็นอาหารของต้นเมล็ดทับทิมด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการก็คือ เราก็ใช้ไม้ จะเป็นอะไรก็ได้ครับ เจาะลงไปนิดนึง นะผมจะใส่ลงไป2เมล็ด นะเพื่อกันตายด้วย นะครับ ผมจะใส่2เมล็ดเพื่อกันตาย เนี่ย2เมล็ด แล้วก็ดินกลบแค่พอมิด เมล็ด ที่เราจะเพาะนะครับ เห็นไหมครับกลบแค่พอ เม็ดถูกกลบก็ถือว่าโอเคละ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ฉีดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอดีที่บ้านมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันเร่งขบวนการเจริญเติบโตของพืชตั้งแต่เริ่มต้นด้วย เดี๋ยวลองมาติดตามดูนะครับ